ว้าวทุกคน สวยงามมากเนาะ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ลานล่างของอาคารจอดรถเนาะ แบบว่าเห็นแบบงามบักคักทุกคนเนี่ย สกายวอล์กเพิ่น โอ้โห สุดยอดมากๆเลยเนาะ สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คน ตอนนี้ต้อมก็พาทุกคนมาเดินสกายวอล์กเนาะ สกายวอล์กอันนี้ก็ ก็สิเป็นทางไปอาคารจอดรถเนาะทุกคน แล้วก็ร้านนี้จะไปทางอาคารผู้โดยสารเนาะทุกคนเนี่ย ตามป้ายบอกเนาะ อันนี้ต้อมก็บ่ฮู้ข้อมูลคือกันเด้อ <laughs> ต้อมเห็นแบบว่ามัน มันสวยแล้วก็แบบว่าเป็นโครงสร้างที่หนาแน่นดีเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ต้อมจะพาทุกคนมาเดิน ก็ไปตามป้ายเมื่อกี้เลยเนาะว่าจะไปไสเนาะ ต้อมก็บ่ฮู้ข้อมูลคือกันหรอกทุกคน ฝั่งด้านนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงดอนเมืองเนาะ สำหรับคนที่จะเดินทางมาขึ้นเครื่องเนาะก็สามารถเดินทางมาได้เด้อทุกคน สถานีต้นทางก็คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองเนาะ โอ้โห แบบว่า <laughs> ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน ถือว่าแบบว่าเพิ่นก็เปิดไฟแบบทุกหลอดหรือว่าอีกบางหลอดก็น่าจะเป็นขาด น่าจะหลอดขาดเนาะ แต่ว่าต้อมสังเกตเห็นว่ามันสวยดีมันแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยทุกคน แบบว่าคันถ่ายเดนวายเนาะทุกคน อาจจะสวยกว่านี้เด้อ อันนี้เป็นแบบเป็นเดนธรรมดาเนาะ บ่มีเดนวาย ถ้าเดนวายน่าจะสวยกว่านี้เลยทุกคน โอ้โห จักแมตรเด้อ เดือมคักบักคักว่าพื้นโหทุกคน เดือมมาบมาบเลย สะท้อนใส่กับแสงแฮงเดือมอ๋อทุกคน ต่อมือกำลังเดินมาหอดเครื่องกลาง ดูทุกคนฟังกัน โอ้โห มาไกลๆเลยคน ป๊าดโธ่ ฝนฝนตกนี่ก็สะดวกสบายเนาะ เพราะว่าร้านค้าจะเป็นกระจกกั้นไว้ ร้านค้าจะเป็นกระจกกั้นไว้นี่น่าจะเป็น อันที่เป็นเตาเป็นเตานี่น่าจะเป็นแบบว่า เครื่องระบายอากาศบ่หรือจั่งใดล่ะ แต่ว่าสายไฟเพิ่นก็เก็บสองฟากฝั่งเป็นระเบียบดีเนาะ ด้านนี้จะเป็นถนนโอ้แบบว่า ชมวิวแบบรถแล่นผ่านนะทุกคน แท็กซี่รถเมล์เนาะที่มารับผู้โดยสาร ยังบ่ทันได้สุดอยู่ทุกคน <laughs> น่าจะเป็นทางหน้าน่าจะเป็นอาคารจอดรถเนาะ จอดแบบนี้เนาะ น่าจะเป็นอาคารจอดแบบนี้ เพราะว่าตอนมางวดก่อนหั้นบ่ได้เดินมาโซนนี้เนาะ มีแต่ถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ขาออกแล้วก็ขาเข้าแล้วก็เดินกลับเนาะ จะบ่ได้มาเดินที่สกายวอล์กแห่งนี้จักเทื่อ โอ้นี่จะเป็นแบบน่าจะเป็นพัดลมเย็นนะทุกคน โอ้เย็นเลยว่ะ น่าจะเป็นพัดลมระบายอากาศเนาะทุกคน เย็นนะ เออ เจียวดีว่ะทุกคน มีครบจุดเลย โอ้จะเป็นพัดลม เฉพาะเราแบบว่าเราแบบหายใจสะดวกนะทุกคน ขนาดที่มีกระจกกั้นไว้เนาะ ใกล้จะสุดแล้ว อ๋อ จะเป็นอาคารจอดรถ จะเป็นอาคารจอดรถเนาะ มอเตอร์ไซค์ก็มีจอดเด้อทุกคน ฝั่งนี้อ๋อเย็นเด้พู้นต้อมเดินมาแต่พู้นทุกคน ไกลเติบเนาะเกือบกิโล เกือบกิโลเกือบเข้ากิโลกว่าสองกิโลว่าจักทุกคน ไกลเติบอยู่เด้อ วิวแชร์ก็สามารถใช้เส้นนี้ได้เนาะ วิวแชร์ทุกคน ว้าวมาสุดแล้ว ปึ๊บเลี้ยวมาทางนี้ เราจะหาทางออกทีนี้ น่าจะเป็นฝั่งนั้นทางออก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมข้างล่างให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ ทุกคนตัดภาพมาเลย ว้าวทุกคน สวยงามมากเนาะ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ลานล่างของอาคารจอดรถเนาะ แบบว่าเห็นแบบงามบักคักทุกคนเนี่ย สกายวอล์กเพิ่น โอ้โห สุดยอดมากๆเลยเนาะ ทุกคน ว้าว เดี๋ยวต้อมจะข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ จะไปข้ามอยู่ข้างหน้าเนาะทุกคน โอ้โห แบบว่าสกายวอล์กคนแบบสวยขนาดเนาะ อยู่ข้างบนนี่สังเกตเห็นเป็นกระจกนี่ เพราะว่ามันมีพัดลมอยู่เด้อทุกคน พัดลมก็เย็นสบายเนาะ ข้างหน้าเราก็คือท่าอากาศยานดอนเมือง โอ้โห สุดจัดทุกคน เดี๋ยวเราตัดภาพไปข้างเบื้องหน้ากันเลยเนาะ ต้อมก็ได้เดินมาฟังนี่นะเนาะ โอ้โห ทุกคนสวยงามมาก สกายวอล์กอยู่เนาะ แต่ว่าต้อมบ่สู้เห็นยูทูบเบอร์แบบว่ามารีวิว ก็เลยแบบว่าอยากเฮ็ดให้มันแปลกใหม่นะทุกคน ที่แบบบ่ซ้ำกับไผเลยเนาะ โอ้โห ทุกคนสวยมาก ยาวสุดเหยียดเลยเนาะทุกคนเนาะ ตอนแรกตอนมามันสิเชื่อมต่อสิกับแบบว่าเป็นห้างนะทุกคน แท้บ่แม่นเนาะ โอ้โห โครงสร้างเพิ่นก็สุดยอดเลยเนาะ โอ้ทุกคนอาคารจอดจอดรถข้างฝั่งอะจุดที่รถให้บริการนักท่องเที่ยวเนาะหรือว่าคนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยจะมาเส้นนั้นเนาะทุกคน สวยงามมาก <laughs> โอ้ ทุกคน ยามกลางคืนนี่น่าจะแบบว่าสวยเนาะทุกคนเนาะ จุดเนี้ย โอ้สกายวอล์กเพิ่นนะออนซอนอีหลีทุกคน ด้านหน้าเราจะเป็นสถานีดอนเมืองของรถไฟฟ้าสายสีแดงเนาะ เดี๋ยวเราไปขึ้นสกายวอล์กด้านหน้าเอาทุกคน คลิปนี้ต้อมกะพาทุกคนมาเดินชมสกายวอล์กที่สนามบินดอนเมืองเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมทำคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับ สำบายดีคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง